กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีอีกตัวหนึ่งที่กำลังไต่แรงอยู่ และกำลังพยายามที่จะไต่แรงด้วย Ithaqua แต่ปรากฏว่าเซอร์แบน Ithaqua เงินเรือ ถ้างั้นนายก็เจออะไรที่ฉันถนัดกว่าแล้วกันนะ หยอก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  มาดูกันตัวในเกมที่อีกเล่นโจเซฟกันดีกว่านะ เกมนี้เป็นเกมที่อีกจะขึ้น เอ่อ เค ห้า แล้ว ถ้าหากว่าชนะหรือเสมอ ไม่สิ เป็นเกมที่ชิดดาวดีกว่า ชนดาวถ้าหากว่าชนะเสมอ อีกก็ถ่ายรูปไปเลย อีกจำได้ว่าเกิดตรงเนี้ย มันจะต้องมีเซอร์ที่เกิดอยู่ในเรือ แถวๆท้องเรือไม่ก็หัวเรืออะไรประมาณนั้น อีกก็เลยคิดว่าจะลองเข้าไปในเรือดู พอเห็นว่ามันมีเครื่องอยู่ข้างบน อีกก็เลยเดินขึ้นไป จะรอเรือเยอะไปไหน yes แล้วก็ไปเจอกับคนคนหนึ่งมา ซึ่งการที่อีกเล่นโจเซฟเนี่ย อีกเป็นคนที่มาพร้อมกับ patch โจเซฟ น่าจะเคยเล่าในไลฟ์บ่อยๆเนาะ ใช่ อีกมาพร้อมกับ patch โจเซฟ นั่นแปลว่าอีกเล่นโจเซฟมาก่อนและเล่นโจเซฟมาเยอะมาก ระยะตีจริง ไม่พลาด แต่อันนี้คือ เอ่อ เขาเล่นกับเงานิดหน่อย นั่นแหละ ระยะตีไม่พลาดดู ก็บอกแล้วมันไม่พลาด ก็ยังจะเล่น ซึ่งอันนี้อีก็ไม่รู้เป็นไรนะ แทนที่จะไปหาเงาตี ก็ ก็ไล่ตีตัวจริง ก็ไล่ตีจนปิดแผลอะ <laughs> เออ ก็ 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 ก็ดี ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทำไม แต่ก็นั่นแหละ อีเป็นโจเซฟที่บ้าคลั่งมาก ไม่เหมือนกับพวกแบบโจเซฟที่แบบใช้แผนการเยอะเดินหยิบอะไรเงี้ย เป็นโจเซฟกล้ามเนื้อ เห็นน้ำหอม แต่ว่า เอ๊ะ รอยเท้าไปอีกด้านหนึ่งนี่หว่า ชิบหายแล้ว มีคนแอบไปดึง แล้วก็เป็นต้นเรือ โอเค ต้นเรือ ดันตีไปโดนต้นเรือ แต่ไม่เป็นไร มีล่องหน อีกก็สับสนกันเล็กน้อยนะ อีกไม่ค่อยชอบมายากลตรงนี้แหละ แต่ไม่เป็นไร อีกก็ไม่พลาด เหมือนเดิม รับโขกหัวกันเล็กน้อย แต่ก็ถือว่า แต่ถ้าเกิดได้แผลก็ถือว่าคุ้มค่า แล้วตอนนี้เซอร์ก็คือกำลังเดินไปล้ม อีกก็เห็นว่ากล้องมันตั้งขึ้นแล้ว ก็ถ่ายรูปซะ ก็แค่นั้น ตรงนี้อีกพลาดนิดนึง เห็นรอยเท้า ไม่คิดว่ามันจะเป็นน้ำหอมที่ซ่อนอยู่ตรงนี้ อีกคิดว่าเขาน่าจะฉีกไปแล้ว อีกก็เลยรีบไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร กล้องถ่ายไปแล้ว ตรงนี้มีคนปั่น นะ พอเขาหลุด พอเห็นว่าอีกพลาดนิดนึงคือแบบ นะ อีกคิดว่าเขาสอดสวนแหละ แต่ว่าไม่ทัน ไม่รู้ว่าตรงไหน เออ ใส่เสียอีกอย่างนึงคืออีกล้วงไม้ไม่สวย แต่ไม่เป็นไร มันหมดสิ้นแล้วล่ะ จบสิ้นทุกลมหายใจวะ รักเธอนิรันดร์ เธอก็เล่นได้แค่แป๊บเดียว เธอจะมาโห้ยโห้ยไม่ได้ เพราะนี่จะเป็นเก้าอี้ครั้งสุดท้ายของนายแล้ว เอาสปอยเฉย แล้วเพื่อเมื่อแสงขึ้นนะแสงขึ้นเห็นไปทางต้นเรืออีกก็เลย เล่นนิสัยกี้เลย เห็นไม่ตีคนนู้น แต่ตีคนนี้เห็นว่าชอบฮิวก็เลย เบรกแผลแต่หมดเวลาแล้วเรามาตีได้แค่ครั้งเดียว เราก็ต้องย้อนกลับไปให้เขาฮิวไปเสียเวลาเครื่องเสียเวลาทำมาหากินในชีวิต ตอนแรกอีกสงสัยนะว่าอันนั้นคืออะไรติ๊กเกอร์ ถุยชีวิต แล้วก็เจอน้ำหอมอีกไม่ตีไม่เล่งไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยวเขาก็เข้าเก้าอี้ไปทันเห็นปะ คำนวณได้ดีแล้วก็ น้ำหอม มีน้ำหอมสามน้ำหอมแต่ตีทีแรกก็ได้ไปแล้วก็คือจบสิ้นแล้วน้ำหอมคง คงจะกดน้ำหอมไม่ติดนั่นแหละ อ่า ไหนบอกระยะตีแม่นโทษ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 บางทีก็พลาดกันได้ อีกเอาพังไม้ไวมาอีกเอาปีนหน้าต่างมาเป็นนิสัยเล่นเทเล ชอบจะชอบเล่นแบบเนี้ย สเต็ปนี้คุ้นๆไหมหมออีกาอะไรเงี้ยเออแต่อีกเล่นสเต็ปนี้มาตั้งนานแล้วล่ะ ระยะง้างตีอีกไม่พลาด เสียดายตรงนี้มันเครื่องมันติดไปแล้วแต่ก็ไม่เป็นไร เครื่องมันติดไปแล้วก็จริงแต่ว่าเพื่อนก็แบบคงอีกคิดว่าเขาคงฮิวกันอ่ะฮิวฮิวกันจริงได้เห็นปะแล้วเครื่องก็จะเหลือสามเครื่องแล้วเป็นสามเครื่องร้อยประมาณนั้นนะประมาณนั้น ก็เห็นกล้องมันเปิดขึ้นหัวแล้วอีกก็ ตั้งกล้องสักหน่อย ไปสักแชะหนึ่งก็เนิร์ฟเครื่องกันไปรัวๆนะเนิร์ฟเครื่องไปรัวๆ แล้วก็เห็นว่าน้ำหอมมันนั่งด้วยละก็สักหน่อย เข้า อีกแอบคิดนึกว่าเขาจะแบบเฮ้ยจะแอบมาดึงแทงโลกภาพถ่ายเปล่านะ กดว่าไม่ใช่ แล้วดึงเลยเฟดไปแล้วก็ อีกก็ยังได้แผลต้นเลยดี นั่นแหละถือว่าได้เก็บค่าบริการแต่ประเด็นคือน้ำหอมไปไหนละ มาละ เออนึกว่าแอบกลับมาดึงไม่มีหูขึ้นแฮะแต่หูขึ้นอะ อ่ะเฝ้าสักหน่อยละกันอีกไม่อยากพลาดน้ำหอม ก็เฝ้า ใช้เวลาเฝ้าว่าหูมันขึ้นอะหูขึ้นหนักมากเลย ถ้าอีกไปอีกกลัวว่าเขาจะมีคนมาเสียบดึงก็ได้เดินแน่ๆอีกเห็นทางด้วยว่าน้ำหอมวิ่งไปทางไหน อีกเราเดาไว้ว่าน่าจะเป็นอยู่ตรง นั้นและอีกแต่อีกเพื่อความชัวร์ขอ สลับไพ่สักนิดนึงดีกว่าสลับเลยเดี๋ยวโดนต้นเรือเดินอีกนิดขอเดินอีกนิดปุ๊บ เพื่อความชัวร์แล้วก็ชัวร์จริงๆแล้วก็ใช่อย่างที่อีกคิด นะ เห็นเขาวิ่งออกมาอย่างเงี้ยอีกก็ตามมาสิ ก็เป็นไปอย่างที่ฉันคิดเลย อ่าไม่เลยเฟดก็ไม่เป็นไรก็เฝ้าสักนิดแต่หูมันไม่ขึ้นนะครับ หูมันไม่ขึ้นแต่เครื่องมันสั่นหูมันไม่ขึ้นเครื่องมันสั่นอีกก็เลยโอเคถ้าจะดึงก็ดึงอีกยังพอมีย้อนไพ่ก็เลยเทเลแม่งเลย อัปปะ อาจารย์อยู่ด้วยกันสองคนอีกแจกแผลก่อน <laughs> ใครใครใคร โอ๊ยพลาดไปนิดนึง แล้วด้านหลังก็ยังคงปั่นเครื่องแบบไม่รับรู้นะ ก็ได้ ในเมื่อเขาจี้หูซะขนาดนี้ เสียงมันครอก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 นะน้อง นี่ก็พยายามเล่นกับไม้ ไม่รู้ทำไมเขาถึงยืนนิ่ง ยืนนิ่งทำไมก็ไม่รู้ รอศูนย์วิ่งเหรอ เป็นเทเลไม่ใช่เหรอ หรือว่ารอดูว่าจะพังไม้ไหม อีกก็พังต่อไม้ แวะเก็บ แวะแบบช้อปปิ้งนิดนึง ก็กดยอมแพ้กันไปค่ะ เกมนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สำหรับแมตช์แบบนี้ จำไว้เลยนะคะทุกคน ถ้าเจอโปรไฟล์แบบนี้ แบน Ithaqua ก็เตรียมตัวเจอเลยตัวอื่น <laughs> พูดเหมือนเล่นเก่งมากอะนะ จริงๆไม่เท่าไหร่หรอกจริงอีกเป็นแค่งูน้อย เป็นงูน้อยธรรมดาตัวหนึ่ง ที่เพิ่งขึ้นเคมาเมื่อกี้ดีเลย ก็ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดลงกดไลค์กดติดตรงกดติดตามด้วยนะคะ แมตช์ย้อนหลังอาจจะดูไม่ค่อยสนุกกันเท่าไหร่ แต่อีกคิดว่าก็หวังว่าจะได้ความบันเทิงกลับไปไม่มากก็น้อยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ น้องเท่แบบนี้ไปแบนน้องได้ยังไง